สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน วันนี้เข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งนะครับ อ่าวันนี้ก็จะพาเดินตลาดชมตลาด ที เค เอเชียโฮมเรานะครับผมอ่า แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่มีอาชีพทุกอาชีพไม่ว่าจะแม่ค้าข้าราชการ หรือว่าสาวโรงงานหนุ่มโรงงานทุกท่านทุกอาชีพครับผม ผมขอให้เป็น แรงกำลังใจให้ทุกๆคนมีแรงมีกำลังใจทำงาน และก็ขอ ให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับบายมาครับผมวันนี้ก็เดินมาดูต้นทุเรียนครับผม เผื่อใครสนใจเอาไปปลูกที่บ้านได้ครับผม ทุเรียนเมืองนนท์ครับผม สาระแหน่ก็มีครับ เนี่ยพี่เขาจะขายอยู่หลังตลาดครับผมวันนี้ฝนตกแต่แม่ค้าก็สู้ครับผม สู้กับฝนครับมาครับผมเนี่ยช่วยอุดหนุนพี่เขาด้วยครับผม วันนี้ฝนตกโล่งเลยครับปกติตลาดนัดเสาร์อาทิตย์จะมีคนเยอะครับวันนี้ฝนตกแต่แม่ค้า ก็สู้ครับผมนี่ นี่มาตั้งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับนี่หอมกระเทียม มีหมดครับผมนี่ พริกก็มีครับนี่นี่นี่ปลาหมึก ทอดไปกับแก้มเลยครับนี่ ถุงละสองร้อย จะเอากี่บาทก็ได้ครับเนี่ยพ่อค้าเขาจัดให้ หอมนี่นี่กระเทียมปอกแล้วไม่ต้องปอกครับให้พ่อค้าปอกให้ เสร็จเลยครับผม ร้านน้องเขาก็จะอยู่หลัง เสาร์อาทิตย์น้องเขาก็มาทุกอาทิตย์ครับผมเนี่ยครับพริก นี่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  ครับข้าวโพด ข้าวโพดมาจากโคราชเลยครับผมนี่นี่นี่ เนี่ยป้าเขาไปขนมาเมื่อคืนตากแดดตากฝนตากลมมาครับนี่ ก็ยังไงก็มาช่วยอุดหนุนป้าเขานะครับอยู่ข้างหลังตลาดครับผมอ่า ถึงฝนจะตกยังไงแม่ค้าก็ไม่ท้อครับผมนี่ครับเป็นแรงใจกำลังใจให้แม่ค้าด้วยครับ อ่าทำไงได้ครับอาชีพเข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งครับผม นี่นี่ขนุนมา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  ขนุนทางใต้ขนุนจำจำปาดะครับผมนี่ ป้าแกก็จะมาทุกเสาร์เออเสาร์อาทิตย์เนาะหรือวันไหนว่างก็มา นี่ครับ มีทุกผักครับผมสตอใต้ก็มีลูกเนียงก็มี นะครับมาอุดหนุนครับมา กล้วยเล็บมือนาง เนี่ยมาช่วยอุดหนุนป้านะครับป้าเขาจะอยู่ด้านหลังเนี่ยแหละครับผม ของแปลกๆก็มีหลากหลายผัก มาช่วยอุดหนุนป้าเขาด้วยครับผมนี่นี่มาครับ นะครับไข่ครับผมนี่ไข่เค็มครับผม สดตลอดครับลุงแกก็จะมาทุกเสาร์อาทิตย์ครับผม ลุงแกก็จะอยู่ด้านในครับมาช่วยอุดหนุนลุงแกด้วยครับผมเนี่ยครับ มาครับนี่ไข่เป็ดไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า ไข่ไก่ รับประกันครับว่าอร่อยครับผม ทำจากไข่เป็ดตัวเมียนะครับตัวผู้ทำไม่ได้นะครับผม <laughs> ตัวผู้ไม่มีไข่นะครับผม เอฟ ซี การเลือกซื้อไข่ <laughs> อันนี้ก็หยอกๆนะครับผมอ่า เนี่ยครับมาครับอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนครับนี่มาครับ เนี่ยครับ อันนี้ครับกุ้งสดครับผม น้องเขาจะมาทุกเสาร์อาทิตย์เลยครับ ขายหมดไม่มีเหลือเลยครับเพราะว่าของน้องเขาสดจริงครับนี่ ตัวใสๆเลยครับผมเนี่ยผมให้ดูเลยครับ
ลุงอย่าถ่ายระยะนั้นนะ
นี่ครับ มีตั้งแต่ โลละสองร้อย ตัวใหญ่ก็วันนี้ก็สองร้อยสามสิบครับนี่ นะครับป้ายเนี่ย อันนั้นก็มีครับหอยลายก็มี
อ้าวกุ้งยังไม่
สดทุก แกจะมาทุกเสาร์อาทิตย์ ครับเนี่ยครับขนมหวานของพี่ครับถุงละยี่สิบบาทครับผม มาช่วยอุดหนุนแกได้ครับผมนี่นี่นี่ตลาด ที เค เอเชียเราเองครับนี่ วันนี้ก็ฝนตกหน่อยครับแต่แม่ค้าก็สู้ครับผมนี่นี่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ค้าและก็ลูกค้าทุกคนครับ แม่แม่ค้าฝนตกแค่ไหนก็ต้องมาครับผมก็คืออาชีพ อันนี้ครับแกงใต้ครับพี่สาว แกจะขายอยู่ด้านในครับผมเนี่ยครับมาอุดหนุนแกได้ครับ ฝนตกแค่ไหนแม่ค้าก็สู้ครับเนี่ยครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับตลาดเสาร์อาทิตย์เราครับจะมีของขายหลากหลาย วันนี้ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะฝนตกนะครับ นะครับป๊อปคงป๊อปคอร์นก็มีครับ ด้านในครับผมเนี่ยลูกค้าก็เริ่มมาแล้วครับวันนี้ครับฝนซาแล้วครับ ครับ มา ครับ มาครับ เนี่ยปลาทูมันครับผม มีแบบยังไม่ทอด กับทอดแล้วก็มีครับเนี่ยครับถ้าทอดแล้วก็ชุดละสี่สิบครับพี่ เนี่ยครับ ไม่ต้อง ซื้อไปแล้วก็บีบมะนาวใส่ แล้วก็ข้าวร้อนๆเลยเลยครับพี่เนี่ยครับ มาครับ นะครับร้านลุงแมว ก็ของแห้ง ร้านพลาสติกก็มีของขายมากมายเหมือนกันครับผมเจ็ดตรงเจ็ดชู่เนี่ยลุงแมว กำลังกรอบ หน่อไม้ส้มครับเนี่ยครับ สั่งมาสดๆเลยครับเนี่ยครับอ่าเอากี่บาทลุงก็จะจัดให้ครับเนี่ย นะครับ
ทำไมอ๋อ
แกงแกงใส่พวก ปลากระแยงเนาะปลากดนี่ครับนี่ พริกกงพริกแกงใต้พริกแกงผัดเผ็ดผัดกะเพราก็มีครับนี่ อย่าลืมมาแวะเวียนเที่ยวตลาด ที เค เอเชียด้วยครับนี่ ร้านผักสดครับผมนู่นอยู่ด้านในครับ มาครับมาครับไปครับ นะครับลูกค้าเริ่มมาแล้วครับ นะครับพี่เขากำลังทอด นี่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 ไม่ต้องทอดให้พี่เขาทอดให้สำเร็จเลยครับนี่ครับมาอุดหนุนพี่เขาด้วยครับ ทุกเสาร์อาทิตย์ครับพี่เขาจะมาทุกเสาร์อาทิตย์ครับผม ครับเนี่ยครับ พลาสติกเราก็มีครับผมเนี่ยครับ ไม้กงไม้กวาด อ่าเจอกันอีกแล้วจ้า นี่ครับครับสวัสดีครับ กล้วยทอดจ้าปอเปี๊ยะหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าขายดีจัดไหนครับกินเจครับ กินเจอ่าครับ ครับร้านเนื้อเหมือนเดิมครับ ครับโอ้ยวันนี้มาสดๆเลยครับ ใครทำลาบทำก้อยก็เชิญครับผม
มาเลยครับเนื้อสดๆแดงๆได้เลยครับ
ตลาดเราครับ สดๆแดงๆเลยครับ อยากได้แบบไหนก็ สั่งพ่อค้าได้ครับผมนะดี
ทุกชิ้นส่วนครับ
นี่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 ของแท้ครับ ถ้าใครไม่มีดีก็มาหาบังได้ครับ นะครับ
ร้านนี้มีดี
มีดีครับอ่าถ้าใครดีหมดก็เจอกันได้ครับที่ร้านบังครับอ่า เนี่ยครับดูเนื้อ
ตรงนั้นก็มีด้วย
ครับ มาครับอย่าลืมมา อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเราครับนี่ไก่พึ่งถอนขนเสร็จครับผม เนี่ยครับไหนนี่เนี่ย
ใส่นางแบบ
ใช่เนี่ยขาวโบ๊ะเลยครับเนี่ย
แต่งสวยเลย
แต่งสวยเลยครับเพิ่งลนขนเสร็จ <laughs> หยอกหยอกนะครับ เอฟ ซี ครับนี่นี่มามามา
โอ้โหเอฟซี
เนี่ยครับ
มาตำหลังเต็มเลยไง
ครับเต็มเลยครับเนี่ยครับ
ตัดเล็บให้เรียบร้อยเลยจ้ะ
ตัดเล็บให้ด้วยครับผมไม่ต้องไปแคะครับเล็บแต่งสวยให้หมดเลยครับ
แต่งสวย
บริการทำ
บริการทำให้หมดเลยครับผมนี่
ยกเว้นบริการแกงเฉย
บริการทุกอย่างครับสั่งได้ครับลูกค้าจะเอาแบบไหนตัดเล็บไม่ตัดเล็บพ่อค้าจัดได้หมดครับผม
มีหลายอย่าง
ทาเล็บไม่ได้นะ
อ่าครับ อ่าแต่ไม่ไม่ใช่ไก่เล็บขบนะครับ <laughs> แต่งแล้วไก่แต่งแล้วนี่ร้านพี่แป้นเราครับนี่ครับ
แต่งแล้วแต่งแล้ว
หลากหลายครับของ
ไม่เขียนว่าเจแปนล่ะ
อาหารแห้งครับผม ครับนี่นี่มาแวะแวะแวะมาดูก่อนครับลูกชิ้นครับนี่
ค้าตัวเล็กครับแม่ค้าตัวเล็ก
ซื้อเอาไปขายได้ครับไปต่อยอดเหมือนเดิมครับนี่ขนมจีนครับวันนี้ใครญาติพี่น้องมาก็ขนมจีนเป็นเข่งสองเข่งก็สิบเข่งก็รับได้หมดครับเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่นี่ นะครับ ครับ เนี่ยของพี่แป้นเขามีทุกอย่างครับ
ราคาส่งนะคะ
ค่ะ ก็ในเอเชียบางบัวทองก็ราคาส่งนะครับร้านเจแป้นนะครับอ่า ก็จะมีเบอร์โทรครับพี่แป้นเบอร์โทรครับถ้าใครจะโทรมาสั่งได้ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดเก้าห้าเจ็ดสี่นะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับผมไปไปต่อครับไป เด็กน้อยไปต่อครับ อ่า ครับ ร้านของแห้งครับ มาครับ เอฟ ซี ร้าน อันนี้ร้านหมูครับผม นะครับอยากได้หมูก็มาเนี่ยครับหมูหมูหมูสด ของสด หลากหลาย นะครับวันนี้คนจะเยอะหน่อยครับ
โทษค่ะเอาไรเข้าไป
เนี่ยครับ นี่ร้านพี่อ้อก็มีครับ ปลาทงปลาทูก็มีครับ ครับนี่นี่ของแห้งก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ เห็ดหงเห็ดแห้งก็มีครับผมมีทุกอย่างครับ
พี่
นี่ครับ
พี่หนวดพี่หนวด
ร้านกะทิครับวันนี้มีอาหารนี่เลยครับขนมหวานนะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับผม อันนี้กะทิก็สั่งมาจากไอ้กะทิทางใต้นะครับผมขูดสดๆใหม่ๆเลยครับ เนี่ยครับนี่อันนี้กะทิกล่องก็มีครับอ่าไม่ต้องไปขูดเลยครับเอาในกล่องเทใส่
ไหนบอกพูดไม่เก่งไง
กับข้าวเลยครับผมเนี่ยนี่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 ขายขายยันนมครับนี่นมเปรี้ยวก็มีครับนี่
ไหนบอก
ก็มี
ยาคูก็มีค่ะกะทิก็มีครับ
ไหนบอกคนมีหนวดพูดไม่เก่งไง
ครับ นี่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 วัดเจดวัดเจดแต่ตอนนี้มาอยู่ไซน้อยแล้วครับสั่งตรงเลยครับขึ้นเครื่องมา ว่องไวครับนี่ เอ่อนี่ครับโอ้โหนี่นี่นี่ขนมนี่อร่อยผมรับประกันให้ครับนี่นี่นี่ เนี่ยครับเนี่ยครับนี่จะหมดแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนครับอย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊สอนนะครับกะทิสดครับอ่านี่ลูกสาวมาช่วยครับวันนี้ครับหลังจากอ่าเลิกเรียนครับผม ครับผมเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับกำลังบดบดสดๆเลยครับผมเนี่ย นะครับโอ้ยดูถ้ามีครกเขาก็นึกว่าตำส้มตำนะครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ยครับอ่านี่ร้านลุงต้มเลือดหมูครับผมเนี่ย จะเอากี่ชุดสองสามชุดก็สั่งได้ครับร้อนๆเลยครับผมนี่ อ่าอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับผมนะครับ เนี่ยยังรอลูกค้าครับโต๊ะว่างครับตอนนี้ไม่ต้องมีไม่ต้องกลัวใครแย่งครับผม นั่งตามสบายเลยครับตอนนี้ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับขอบคุณครับ